สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับ ร้านตาเบิ้ลนะครับ วันนี้ผมมีอีกรถหนึ่งคันที่น่าสนใจมานำเสนอเพื่อนๆกันนะครับสำหรับเป็นรถในฝันของชายหลายคนรวมถึงผมด้วยเนาะ <laughs> ทีนี้ในคลิปนี้นะครับเป็น Honda Goldwing 1800 cc นะครับเป็นรุ่น DCT นะครับคันนี้เป็นรุ่น Top นะครับรุ่น Top จะมี Airbag จากโรงงานนะครับ นี่จะมี Airbag อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นถุงลมขนาดใหญ่มากนะครับ ไว้สำหรับ ป้องกันเหตุ ที่ไม่คาดคิด <laughs> ประมาณนี้นะ แต่เราคงไม่อยากใช้มัน นะครับ แต่ก็เขามีให้เป็น มอเตอร์ไซค์รุ่นแรกของโลกนะ ที่มีระบบถุงลมนิรภัยมาให้นะครับ ก็คือ Honda Goldwing นั่นเองนะครับ คันนี้ในเล่มทะเบียนนะครับ เป็นรุ่นปีคศ 2018 ตรงปีนะครับ รถไม่มีลากจดนะครับ รถรุ่นปีคศในเล่ม 2018 สวยงามนะครับ เป็นสี แดงดำนะครับ หรือดำแดงนี่แหละนะครับ ผมว่ามันสวยนะ เป็นงานแบบเป็นสีนะครับ นี่ สวยมากเลยนะครับ มันจะมีทอง มีเทา มีดำ มีแดง มีขาว เนาะ เทาเข้มแล้วก็เทาอ่อน มีหลายสีเหมือนกันนะ สวยดีครับ มันทำให้รถดู มิติมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะ ผมก็เลยถอดฝา ครอบออกนะครับ แบตเตอรี่เป็นของโยซ่า นะครับ คันนี้มีของแต่งแน่นอนนะครับ มีของแต่ง แต่ผมจะไล่ไปทีละอย่างนะ มาด้านบนก่อนดีกว่านะครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับของ Motorwood นะครับ เป็นแบบชาร์จไร้สายนะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็มีระบบกันสั่นนะครับ นี่ ปรับได้นะครับ โอ้ย ที่ชาร์จแบตหลุด ปรับได้นะครับ ก็ใส่แบตเตอรี่ชาร์จสบายเลย ไร้สาย อันนี้เป็นที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นของแต่งตรงรุ่นเลยนะ นี่ มันจะเป็นยางแบบนี้นะ ช่วยรัดไม่ให้ขวดน้ำหรือแก้วน้ำเนี่ยมันหลุดได้ กุญแจสวยๆเลยนะครับ เป็นรีโมทแบบนี้ ใหม่กิ๊บนะครับ นี่วางไว้ตรงนี้ กุญแจสำรองก็มีให้นะครับ หน้าจอก็จะมานี้ คือถ้าเราเดินไม่ใกล้เนี่ย ตัวไฟวงแหวนเนี่ยมันจะติดไฟขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะ แต่ถ้าเกิดเรากุญแจออกตัวนี้ก็จะดับไป เหมือนกับว่าเป็นไฟนำทางเพื่อให้เราสมมติว่าอาจจะอยู่ที่มืดมาก เราก็ยังจะเห็นว่าอันนี้แหละคือสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็จะมีกันล้มขนาดใหญ่เลยนะครับ ติดมาอยู่ด้านข้างซ้ายขวา มีสปอตไลท์นะครับ สปอตไลท์เนี่ยโคตรสว่าง แล้วก็ไม่แยงตา แล้วก็มีโหมดให้เล่นเลือกเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเหลือง ปรับความสว่างได้นะครับ ปรับให้มันกระพริบได้ด้วยนะครับ นี่ของ Fusion Eye ป่ะ Fusion Eye Thailand นะครับ สว่างมากตรงนี้ผมแนะนำเลย ใครหาอยู่ แล้วก็ตรงช่องสปอตไลท์เดิมเนี่ย ก็จะมีสปอตไลท์แต่งมาให้ด้วยนะครับ จะมี Angel Eye เปิดได้หลายระบบเหมือนกัน เป็น Angel Eye แล้วก็เป็นแบบกระพริบ แล้วก็เป็นไฟ LED นำทาง แล้วก็ตรง หัวเครื่องเนี่ยหัวข้างนี้จะมีไฟอีก1ชุดนะครับเป็นสีขาวเวลาเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะเป็นสีส้มนะครับอันนี้ก็จะมีของแต่งอันนี้เป็นของแต่งนะครับไม่ใช่ของเดิม แล้วก็จะมีตรงนี้อีกเป็นแถบไฟสีส้มนะครับเพื่อโชว์หัวเครื่องสวยๆนี่เป็นของแต่งนะรถสวยนะครับสีนี่ผมบอกให้เลยนะเกือบเต็มร้อยนะ อาจจะมีร่องรอยบ้างแบบร่องรอยสะเก็ดหิน บางจุด นะครับบางจุดนะแต่ก็น้อยมากนะครับก็ถือว่ารถสวยนะครับนี่ฝั่งนี้มาก ของแต่งซ้ายขวาก็จะเหมือนกันนะครับรถไม่มีล้มไม่มีชน 100% นะครับแล้วก็ตรงหัวหมอนเนี่ย คนขับเนี่ยที่เห็นยืดๆมานี่ไม่ใช่อะไรนะเป็นพิงหลังเล็กๆอันนี้เดี๋ยวรอเจ้าของเขาส่งไปรษณีย์มาให้ผมที่ร้านนะครับเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาให้มาด้วยนะครับเป็นพิงหลัง นะครับก็สำหรับคนขับก็จะพิงสบายหน่อยส่วนตัวท็อปเนี่ยจะมีตัวเท้าแขนคน ซ้อนเล็กๆมาให้นะครับตัวถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยเกียร์ธรรมดาเนี่ยที่ไม่ DCT ไม่รุ่นท็อปเนี่ยตรงนี้มันจะตัดมาอย่างนี้เลยนะจะไม่มีก้อนนี้นะอันนี้คือช่วยให้ผู้โดยสารหรือภรรเมียของเรา นั่งเป็นบัลลังก์อย่างกับ ซูสีไทเฮาได้เลย <laughs> มาถึงด้านท้ายนะครับนี่เตะตาเลยนะครับทะเบียนรถนะครับทะเบียนคันนี้นะครับทะเบียนสวยให้ไปด้วยเลยนะครับ1กพ1111กาญจนบุรีนะครับนี่ สีผมขัดให้แล้วนะครับเงาแวบเงาสองหน้าได้เลยนะครับนี่แล้วก็ด้านท้ายมีของแต่งอีกนะครับมีชุดไฟ LED ตรงแถบด้านนี้นะครับซ้ายขวานะครับ ของเดิมจะมีแค่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นของแต่งเป็นแถบติดมาให้ถ้อยเสียสวยงามเงาแวบ นะครับนี่โครเมียมนะครับ โครเมียมเงามากนะครับถ้อยเสีย นะครับ แล้วก็ รุ่นนี้จะมีเบรกมือนะ นี่เบรกมืออยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ ตัว MT จะไม่มีนะครับตัวไม่ท็อปจะไม่มีแล้วก็จะมีช่องชาร์จ USB เพิ่มมาให้ตรงนี้แล้วก็ power outlet ตรงนี้เพิ่มมาให้อันนี้ลูกค้าเนี่ยเขา ต่อมาเพิ่มนั่นเองนะครับต่อมาเพิ่มนะไว้สำหรับชาร์จมือถือหรืออะไรแล้วแต่ที่เราอยากจะทำนะครับแล้วก็แน่นอนมีเบาะอุ่นนะครับปรับแยกได้ทั้งคน ซ้อนแล้วก็คนนั่งปรับได้ถึง5ระดับนะครับ ข้างหน้านี้ก็มีนะนี่ปลอกมืออุ่นเบาะอุ่นนะครับ heat grip ตัวนี้ก็ปรับอุ่นได้นะครับหน้าจอเป็นขนาดประมาณ 7.5 นิ้วแล้วก็เป็น Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto ได้นะครับชิวหน้าไฟฟ้ากระจกมองข้างพับไม่ไฟฟ้าพับมือเนาะเวลาจอด นะครับ เครื่องเสียงลำโพงหน้าหลังแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ นี่รถสวยเบาะสวยนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่น ไม่มีรอยน้องแมวข่วนเลยสวย นะครับ แล้วก็ดูกล่องท้ายกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตรับสายลูกค้าก่อนโทรมาจังนะ <laughs> มาต่อกันครับ ลูกค้ากำลังจะเข้ามาดูเบิร์กแมน650 ก็เลยต้องรับสายลูกค้าก่อน มาเรื่องของ กล่องหลังนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ใช้วิธีการมาใกล้ๆมีรีโมทสามารถกดเปิดได้เลย ปุ่มจะซ่อนอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ซ้ายขวาก็จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เวลาเปิดก็แค่กด one touch นี่เป็นแบบ soft open นะ soft open นี่ ทำความสะอาดให้ใหม่แล้วนี่ใหม่กริบนะครับ นี่เรื่องเก็บ detailing ไม่ต้องห่วงผม เก็บเองใหม่แน่นอน นะครับ แล้วก็มา นี่รุ่นปีคศ 2018 นะครับ Goldwing Touring รถในเล่ม 2 มือไม่มีชำรุดไม่มีสูญหายเครื่องมือติดรถของเดิม original อยู่ครบนะครับ แล้วก็มีช่อง USB อยู่ตรงนี้นะ ไว้เสียบเพลงฟังหรือใส่ iPod ก็ได้ อันนี้ก็เป็นที่วาง อาจน่าจะเป็นที่เสียบมือถือนะเนี่ยอารมณ์แบบวางโทรศัพท์เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เสียบ iPod ต่อ iPod ได้นะครับ ฟังเพลงนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ของรถเนี่ยมีค่อนข้างครบเลย เดี๋ยวขออนุญาต ดันไปใส่ซะแน่นเลยผมเก็บไว้อย่างดี ขออนุญาตเทออกมาก่อน นี่กระเป๋า นะครับ จากโรงงานอยู่ครบนี่มันเลอะ อ๋อมันเลอะกระดาษ ไม่เป็นไร กระเป๋านี่อยู่ครบนะครับคันนี้มีการเคลือบแก้วมาด้วยนะครับเขาเคลือบแก้วมาที่เนี่ย คนรักรถบ้านบึงนะครับพี่ก็อยู่กาญจนบุรีเนาะ นี่จะมี book service เรื่องของ การเคลือบแก้วอยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังนะครับ นี่แล้วก็มี เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เป็น คู่มือนะครับ คู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ใหม่กิฟนะครับนี่คู่มือ นะครับ แล้วก็ book service คันนี้อยู่ครบนะครับ ออกที่บิ๊กวิงพระราม 5 นะ MC นะครับนี่ระยะต่อไป ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ดูว่ามีการ service ไหมนะครับ มี1,000โลแรก 6,000 โล อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มี service อยู่ 12,000 18,000 24,000นะครับ ก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับ งั้นเพราะฉะนั้นคันนี้ที่มาที่ไปดีนะครับ รถสีเดิม ปิดกล่องไม่แน่นมันเตือนที่เรือนไมล์นะครับ กล่องด้านนี้กันบ้าง เดี๋ยวเครื่องมือต้องมาเก็บข้างนี้นะครับ ข้างนี้เป็นที่เก็บเครื่องมือเขา นี่ล้างให้สมัย ไม่เอี่ยม นี่เวลาปิดก็แค่เบาๆนะ มา ดู มาตราวัดกันดีกว่า อลังการขนาดไหน นี่ ขึ้นโลโก้ Honda เลย ปึ๊ด นี่ โอเค อันนี้มันจะโหลดเพลงจาก USB ฟังก่อนนะ คราวนี้ผมใส่เพลงไว้อยู่ นี่ เครื่องเสียงดีนะครับนี่เบสตุ๊บๆเลยนะ แต่ว่า ปิดก่อนเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวอะไรวะ หรือว่าบลูทูธก็ได้นะบลูทูธเนี่ยมันก็จะต่อจากมือถือผมนะครับ อันนี้ผมเชื่อมไว้อยู่ AUX ได้ FM ได้ AM ได้นะครับ FM AM ได้ นี่ ประมาณนี้นะ มิวไว้ก่อนอันนี้เป็นช่องลมนะครับเวลาเปิดเพื่ออะไรเพื่อให้ลมเนี่ย เข้ามาที่ชิลแล้วก็ปรับดันลมมาหาเราเพราะฉะนั้นเวลาขับเนี่ยมันจะไม่ค่อยร้อนนะเวลาเพื่อนๆเปิดตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็จะมีลมส่วนหนึ่งเข้ามาอยู่ตรงช่วงนี้ด้วยนะครับทำให้เวลาเราขับรถตรงนี้มันจะไม่ร้อนนะเพราะว่าตัวรถเขาค่อนข้างที่จะกว้างนะครับมันก็อาจจะทำให้ เราอาจจะร้อนเวลาขับรถติดๆเนาะแต่รุ่นนี้ไม่ร้อนนะครับเพราะว่าชิลเขาออกแบบเรื่องพลศาสตร์เรื่องการจัดเรียงลมมาค่อนข้างดีนะครับบางคนมองนี่มันสปอยเลอร์เหรอไม่ใช่นะ <laughs> ไม่อยากให้ลมเข้าหาตัวก็ปิดลงไปนะครับประมาณนี้นะส่วนชิวหน้านะครับแน่นอนนะขึ้นลงไฟฟ้านะครับนี่ขึ้นสูงมากเลยนะ ขึ้นลงไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็น LED ทั้งคันอยู่แล้วนะครับสปอตไลท์ก็นี่ เปิดได้หรี่กระพริบนี่อันนี้จะเป็นโหมดกระพริบเดี๋ยวผมให้ไปดูดีกว่า นี่อันนี้ให้ดูอันล่างก่อนนะกระพริบนะครับแล้วก็เปิดเต็มระบบนะครับแล้วก็เปิดเฉพาะวงแหวนนะครับ นะมันจะเปิดแบบได้หลายอย่างส่วนอันนี้ไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับหรือว่าเขาเรียก daylight ก็ได้นะจริงๆรถมันก็มี daylight อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับแล้วก็ไฟหน้าก็ติดเป็นแบบลูกแก้วเลยนะนี่ข้างละ5ดวงเลยนะสองข้างนี่10ดวงนะโคตรสว่างนะครับแล้วก็ไฟสูงก็ยังเป็น LED ให้อีกนะ คือ daylight ตัวนี้เนี่ยเวลาเพื่อนๆเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับนี่จะเปลี่ยนเป็นสีส้มกระพริบนะครับนี่ สวยนะ แล้วก็หัวเครื่องอย่างที่บอกครับนี่จะมีไฟโชว์ ช่วงวาล์วขึ้นมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาถึงด้านหลังอีกนะครับนี่ไฟตรงนี้ก็สวยอลังการไม่แพ้กันนะครับนี่ด้านหลังจัดเต็มแล้วไอ้ด้านหน้าจัดเต็มแล้วด้านหลังก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะนี่ มองเหมือนกับหุ่นยนต์เลย มันช่วยความปลอดภัยได้เยอะนะเวลาเบรกเป็นไงเดี๋ยวลองดู เบรกติดยังไงอ๋อ นี่เวลาเบรกมาเนี่ยตัวนี้เป็นทั้งหรี่แล้วเป็นทั้งเบรกด้วยนะครับนี่เวลาเบรกนี่สว่างตาแตกอะนะครับนี่ นะครับแล้วก็ นี่มาด้านนี้บ้าง สว่างมากแล้วเดี๋ยวดูสปอตไลท์ที่เป็นตัวเป็นสปอตไลท์เสริมนะ เปิดให้ดู นี่ เหลืองนะ ขาว แล้วก็เหลืองผสมขาวนี่แล้วก็กดค้างลงไป นี่ มันก็จะเป็นสูงคือมันเป็น reflect ได้ทั้งไฟต่ำและไฟสูงเลยนะไอตัวสปอตไลท์รุ่นนี้ นะครับถ้ากดค้างก็จะเป็นต่ำนะนี่ต่ำอันนี้เป็นสูงโอ้โห โคตรสว่างอ่ะเขาทำมาดีมากอะนะแล้วก็จะมีโหมดเรื่องของกระพริบอีกนะ นี่กระพริบได้นะครับ นี่กระพริบได้นะ นี่กระพริบได้หลายโหมดเหมือนกันนะ เมื่อวานที่ผมลองเล่นดูเนี่ย นี่ อันนี้เป็นแบบซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้โหนี่ คือเป็นรถนำได้เลยนะกดค้างอีกทีหนึ่งนี่ก็จะกระพริบคู่พร้อมกันซ้ายขวา นะครับถ่ายต่อครับพอดี ต้องตัดคลิปเพราะว่าเมื่อสักครู่ลูกค้า สายตรงมาซื้อเบิร์กแมน650สีดำที่จอดอยู่ข้างหลังนี้ออกไปเรียบร้อยแล้ว แหมเฮียเขาก็น่ารักนะ เขาดูคลิปจาก YouTube เสร็จ เขาโทรมาถามร้านอยู่ไหนเขานั่งแท็กซี่มาปุ๊บซื้อเงินสดไปเลย นะครับขับกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วเราก็เลยมาถ่ายคันนี้ต่อ นะครับมา สตาร์ทกันดีกว่า สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้องไปวิ่งนะ เมื่อกี้ไป เร่ง traction control มันทำงาน โอเคคันนี้เลขไมล์ 54,363 กิโล นะครับโหมดการขับขี่มีให้เลือกนะครับทั้งตัว Touring Mode Sport Mode นะครับ Econ แล้วก็ Rain นะครับแล้วก็ยังเปลี่ยนในเรื่องของ ช่วงล่างได้ด้วยนะนี่เข้าไปที่ Home ครับ แล้วก็โยกมาที่ Setting นี่ครับนี่ Suspension Preload นะครับสามารถที่จะคนเดียว มีสัมภาระ2คน2คนมีสัมภาระนะโหปรับได้ค่อนข้างเยอะเลยคนเดียวเลยนะรถมันจะเตี้ยๆหน่อย นะครับแล้วก็ นี่ ตั้งระบบไฟ dimmer auto อะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ นี่ มี Apple CarPlay นะครับนี่ให้เล่นด้วยนะ แต่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธที่หมวกกันน็อกเนาะ อันนี้ก็เชื่อม phone นะครับอันนี้ผมเชื่อมโทรศัพท์มือถือผมอยู่นะครับมันก็จะแสดงสถานะนะครับ ต่างๆของโทรศัพท์มือถือเรานะครับ รับสายวางสายได้เลยนะครับส่วนเครื่องเสียงก็ แน่นอนนะก็ มี FM AM มี USB มี iPod มี Bluetooth มี AUX เยอะไปไหน นะครับ เบสดีด้วยนะ โอ้โห เสียงใช้ได้ นี่ ขออนุญาตปิดนะ เดี๋ยวโดนอะไรรู้ไหม เดี๋ยวโดน ลิขสิทธิ์ <laughs> นี่ระบบไฟนะ สวยงามจัดเต็มครับคันนี้ ให้ดูรอบคันกัน ไปแบบเร็วๆเลย <laughs> น้ำหยดนี่ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าเพิ่งล้างรถมา สีเนี่ย บอกให้เลยว่าเงาแน่นอนนะครับ นี่ สะท้อนหน้าผมได้เลย นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ดีนะครับคันนี้ไม่ต้องห่วง มีเกียร์ถอยนะครับ นี่เข้าตรงนี้ แล้วก็บีบเบรกเข้าตรงนี้ได้เลย เข้าเกียร์ถอยตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงได้ โอ้แต่โคตรดัง แต่โคตรดัง <laughs> นี่สวิตช์ไฟสปอตไลท์นะ ที่ผมบอกนะครับ แล้วก็มี cruise control นะครับ ล็อกความเร็วเวลาคุณขับได้นะครับไฟขอทาง อันนี้ก็คือเกียร์ว่างเดินหน้า นะครับ นี่แล้วก็ manual auto นะครับ ก็ปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวกันนะเบรกก่อน โอเค แล้วก็ cruise control ก็จะปรับตรงนี้ได้นะครับเซตตรงนี้เอานะครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องมีสปอตไลท์อยู่ตรงนี้นะสวิตช์สปอตไลท์นะครับ มีแอร์แบ็กนะครับนี่ สวยงาม แล้วก็มีช่องตรงนี้ ไว้เก็บของไว้นิดหน่อยนะครับ ก็ไว้ถุงมือได้อยู่ หรือไว้กุญแจก็ได้ น้ำมันกดตรงนี้เพื่อเปิดนะครับ นี่จะเด้งออกมาแบบนี้ นะครับ ประมาณนี้เครื่องยนต์ เร้าใจเร้าใจ นี่ปิดปุ๊บชิวหน้ามันก็จะเลื่อนลงมาให้เองอัตโนมัติ นี่ รอไหมรอไหม นะครับ คันนี้นะครับอย่างที่บอกนะรถ2มือในเล่ม แล้วก็ของแต่งก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ ชุดสปอตไลท์ทั้ง ติดตั้งแบบในช่องเดิมนะครับ แล้วก็ติดเสริมมากันล้มนะครับ ชุดไฟ LED หน้าหลังซ้ายขวาโอ้จัดเต็มมากนะครับ พนักพิงคนขับนะครับ แล้วก็ที่จับมือถือแบบชาร์จไร้สายได้นะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนี่ สะดวกสบายไม่มีอีกแล้วนะครับ ราคารถใหม่ตอนเปิดตัวเนี่ย 1,340,000 บาทนะ คันนี้รถออก Honda Big Wing นะครับ 1,340,000 บาท คันนี้ผมตั้งขายนะครับ ราคานี้รวมเลขทะเบียนสวยไปให้เลยนะครับ ไม่ได้ถอดออกนะ 1กพ 1111 โอ้เลขโคตรสวยอะนะครับ เลขสวยเลยนะครับ คันนี้ จัดไปนะครับ นี่สตาร์ทปุ๊บน้ำแตกเลย <laughs> น้ำที่มันค้างท่ออยู่ นะครับ นี่ ใหม่ๆนะนี่ ล้างให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เลยดีกว่า เพราะว่าที่ผมชาร์จเนี่ย ผมว่าแบตเตอรี่มันน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยดีกว่านะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ด้วยคันนี้นะครับ จะได้ใช้งานได้ยาวๆ ผมว่าค่า CCA ของแบตเตอรี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ นะครับ ประมาณนี้ สีล้อสวยนะครับ ล้อสีเดิมนะครับ ยางยังใช้ได้อยู่ไหม ก็ เอาเป็นว่าควรจะเปลี่ยนแล้วกัน ไม่ได้เป็นบ้างนะ แต่ยางมันสึกไปเยอะเหมือนกันจากเดิม นะครับ ยางปี22ควรจะเปลี่ยนยางนะ แต่ว่า แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับสำหรับคันนี้ก็เปิดขายในราคา 619,000 บาท รวมเลขทะเบียนสวย รวมของแต่งเนี่ยที่เห็นทั้งคัน ส่วนพนักพิงหลังคนขับเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของเขาจะส่งมาให้นะครับ ต้องรอหน่อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจติดต่อได้ที่ 0834414111 นะครับ คันนี้เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะ ก็ผมว่าจัดได้ 500,000 บวกอ่ะ คราวนี้ก็อยู่ที่เครดิตของผู้เช่าซื้อแล้วนะครับ ลูกค้าเครดิตดีไฟแนนซ์เขาก็อยากปล่อยเนาะ ประมาณนี้นะครับ เรามาอัปเดตรถที่ร้านกันบ้างดีกว่านะครับ เบิร์กแมนตอนนี้เหลือ2คันละ เมื่อกี้ไปคันหนึ่ง นี่คลิก125นะ ใครอยากได้ 30,000 กว่าบาท รถวิ่ง 4,000 โลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ Honda Goldwing F6C นะครับ ตัว Valkyrie นะครับ Honda DN01 เหลือคันเดียวแล้ว เพราะว่าขายไปคันหนึ่งเมื่อวัน นะครับ Benelli นะครับ แล้วก็ BMW C400 GT สีเทาลัมโบ อันนี้ก็สวยอยู่นะครับ BMW C650 Sport คันนี้ของแต่งมานะ นี่ชิลมาลาซี่ สายถัก หัวปลด ท่อ Akrapovic T-Max 530 Custom นะครับ Yamaha New Majesty 49 Suzuki Burgman 400 นะครับ BMW R18 นะครับ นี่ Honda Monkey Astro Boy นะครับ นี่ Limited เราก็มีนะ Honda Lead 125 Honda Freeway 250 Honda Foresight 250 นะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับ นี่ Toyota Hamo ไฟฟ้า 100% นะครับ Mitsuoka นะครับ MC1 เครื่องยนต์คันนี้ไม่น้อยมาก อันนี้พวกอะไร เดี๋ยวผมจะล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปทำพวกอะไรสำหรับพวก big scooter นะครับ นี่ Macan ก็ขายนะครับ แล้วก็นี่ Honda Fusion 250 ทะเบียนแท้นะครับ คันนี้หรือทำพ่นสีเฟรมใหม่ทั้งคันนะครับ Benelli นะครับ ไม่ใช่ Benelli Piaggio Beverly 300i นะครับ เครื่องยนต์ 300 cc เลย ใครชอบรถสกูตเตอร์สไตล์อิตาลีนะ ทรงนี้จะเป็นสไตล์อิตาลีนะ มาตำกันได้นะ สวยนะ ล้อเป็นลายกังหันเลย นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็น Suzuki เบิร์ก Skywave 650 นะครับ มาตรงนี้ก็เป็น Skywave 400 นะครับ อันนี้เป็น Skywave 650 LX รุ่น Top นะครับ อันนี้เป็น Burgman 650 นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ Scomadi อันนี้รถลูกค้าฝากขายนะครับ มาด้านหลังก็จะเป็น Burgman 650 สีเทา แล้วก็ BMW C650 GT นะครับ สีขาวนี่จองแล้วนะครับ ด้านในก็จะมีX-Max อีกคันหนึ่ง <laughs> มองไม่ค่อยเห็นละโดนลบอยู่นะครับ X-Max แต่งนะครับ 90,000 นะครับ แล้วก็ Vespa นี่ นะครับ Vespa ตัว LXS นะครับ มันจะมีรหัสตามหลังมาด้วยอีกรหัสหนึ่งนะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นแฮนด์เปลือย ไฟลอยนะครับ นี่ไฟกระจกมองข้างของคิตาโกะมาด้วยนะ กระจกชู2นิ้ว <laughs> กระจกคิตาโกะ แล้วก็กันล้มเนี่ยของแต่งทั้งคันของเวสป้านะครับ แต่แกงแหลกแหลกด้านหน้า เบาะตัวนี้จะเป็นแบบแยกนะครับ คนขับคนซ้อนนะ มันก็จะแปลกตารถยังไม่ได้ล้างนะ มีท่อแต่งมีตะแกรงท้ายมาให้อีก แล้วก็ ทะเบียนโคตรสวย อยยอร่อยจัง <laughs> อร่อยเยย นะ ทะเบียนอยย88 ให้ไปด้วยกับรถนะครับ นี่ แล้วก็มีไซส์คาพ่วงข้างมา นี่หรือเอาเบาะไปทำอยู่ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ชมกันนะครับสำหรับโกวิงคันนี้ใครอยากได้สอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีที่ติดตามนะครับ